นี่นะครับเราก็มาเที่ยววัดข้างบ้านนะครับ นี่ทุกคน ทางที่เดินมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับวิวสวยมากครับ แต่เลยก็อยู่ตรงนี้นะครับ เลยอยากขึ้นไปไหนนะเลย ขึ้นไปไหนนะครับ อ๋อบันไดเหรอ <laughs> พอเดินเข้ามาครับวิวก็จะสวยประมาณนี้เลยทุกคน นี่ครับอุ้ยน่ารักมากเอิง เปิงจ๋า เปิง เปิงทำอะไรคะ อุ้ยเลยทำอะไร ไหน A คือตัวไหนเลย
นี่คืออะไรคะ
A B C D ไง อืม
นี่อันนี้อันนี้ของพี่พี่เขา
ของพี่ๆเขาเนาะ
อันนี้อันนี้
โอเคไป ไว้เอิงอันนี้คืออะไรคะ แมวเหรอเอิง เอิงชอบไหมคะ โอ้โหเอิงจะไม่พูดนะครับมีแมวนะครับเอิงน่ารักชอบแมวโอ้โห เอากลับบ้านไหมครับ ไม่ได้นะครับเอา <laughs> ก็จะเอา โอ้เลยเจออะไร อันนี้คืออะไรครับเลย
เอาไว้ดู
ดูอะไรครับ
เอาไว้นี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือโลกเราอยู่ตรงไหนรู้ไหม เราอยู่ตรงไหน
โลกมันอยู่บนท้องฟ้าด้วยกัน
อ๋ออยู่ท้องฟ้าด้วยกันโอเคไหนเอิงอยู่ตรงไหนชี้ซิ เอิงอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปก่อน
อ๋อ เล่นกันสนุกเลยนะครับทุกคน โลกหมุนเร็วขนาดนี้ก็ไม่ได้นะครับเวียนหัว บรรยากาศก็ดีนะครับข้างใน
ของเล่น เฮ้ยของเล่น
บรรยากาศดีมากเลยจ้า
ไหน
ของเล่นเหรอ อันนี้เหลยเล่นอะไรครับ โอ้โหต่อแถวเหรอครับ ต่อแถวซื้อเลยครับ
โอ้ย เอาเดี๋ยวเล่นอันนี้ดีกว่า
เอ๊ะต่อแถวซื้อเลยครับ
เอาไปไปไปเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้ตอนนี้เลยทำอะไรครับ โอ้โหขึ้นแล้ว สูงมากนี่คือตึกอะไรครับ อันนี้คือตึกอะไรครับ
อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จโอเคครับขอโทษทีครับเหลือเลยยังทำไม่เสร็จครับ อ้าวพังไปแล้วครับทุกคน พังไปแล้วครับ
ว่าตึกมันสูงเกินไป
สูงสูงเกินไปนะครับพังทลายแล้วครับ เลยครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับเลย อันนี้คือทาสีนะครับ โอ้จะทาสีเหรอ ค่อยมาทาวันหลังดีกว่าไป อันนี้จะเป็นที่ทาสีนะครับนี่ข้างในเขาทาสีกันนะครับ
นี่เราเราจะไปไหนกัน
เราจะไปไหนกันครับเลยไปไหนกันดีครับ เราไม่จะไปไหนดีครับ
ไปเลยเลยเลย
วิวสวยมากเลยครับทุกคน
เราไปซื้อของเรา
เราไปซื้อไหนนะครับซื้ออะไรครับ
เรา เรามาอยู่ตรงนี้เราขึ้นบันไดนี้กัน
โอ้ ขึ้นบันไดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนขึ้นไปแล้วตั้งเกตท่าที่หล่อๆได้ไหมครับ โอ้โห ขอท่าหล่อๆหน่อยครับ โอ้ยเลยจะขึ้นไปไหนไม่รู้นะครับทุกคน เลยขึ้นไปไหนเลยโอ้ล้มแล้วครับทุกคน เลยล้มแล้ว โอ้โหปังเอิญจะตามขึ้นไปป๊าป๊ามาไม่ไปนะ กลัว มีทีหยด อืม ดูครับเลยไปยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไอ้กล้วย <laughs> นี่ทำหน้าทำตานะครับทุกคน เอิญขาลงมาค่ะ นี่พี่ปังลงมาแล้วอืม
ข้างในนั้นมันมีผีที่เยอะอยู่อะ
ใช่ครับ ลงมาเร็วกลัว เออลงมาเร็วเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงมาแล้วครับทุกคนเลยเจอผีทีหยดไหมครับ
ต่อไปเราจะ
เอิญขาเอิญเจอผีทีหยดไหมครับ เจอไหม เจอไหมคะ อ๋อยังไม่สนใจเลยไม่มีใครสนใจป๊าป๊าเลยครับ ตอนนี้นะครับเลยก็ถือกล้องถ่ายเองนะครับทุกคนโอ้โห
ไหนได้เยอะละ
นี่เอิญก็มาแล้วครับ เอิญก็มาแล้วครับโอ้โห มีผีทีหยดไหมครับ ดูครับเลยกำลังถ่ายอยู่นะครับโอ้โห เลยเลยเจอผีทีหยดไหมครับเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยขึ้นไปแล้วโอ้โหโอ้โหระวังหัวนะครับ เลยเข้าไปทำอะไรเลย
ถ่ายที่เยอะ
ถ่ายผีทีหยด โอ้เจอหรือเปล่า โอ้โหตอนนี้เลยก็ถ่ายเองนะครับโอ้โห กดไม่โดนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่นั่งเล่นนะครับโอ้โหมีปืนด้วยทุกคน นี่ฮะ เลยที่นี่คืออะไรครับเลย
เอาบ้านถ่าย
นี่ถ่ายอยู่เลยที่นี่คืออะไรครับ โอ้โหเลยจะลงไปแล้วเหรอครับลงไปไม่ได้นะครับ ลงไปไม่ได้ ฮะ โอ้ยฝั่งนี้วิวก็สวยนะครับทุกคน วิวสวยมาก โอ้โห เลยจะไปไหนนะครับเลย อันนี้ก็จะเป็นนั่งกินอาหารนะครับทุกคน โอ้โห พูดเลยโอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนอะ อยู่ อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องโอเค นี่เขากำลังกินข้าวกัน เลยกินข้าวยังครับ เลยกินข้าวยังครับ
เราจะไปไหนต่อ
เรากำลังจะเดินไปเที่ยวอยู่ครับ
เราเรา เราเราไปสี
ไหนครับ ระบายสีเหรอ ใช่ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้ครับ ไปไป นี่ดู โอ้บางจีก็นั่งข้างหลังสบายนะครับ บางจีก็นั่งหลังสบายเลย เป็นยังไงบ้างครับที่ที่นี่ เป็นยังไงบ้างครับ
หมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
อะไรหมดอ่ะ
สถานที่เดินหมดแล้ว
จะไปทางไหน
เดี๋ยวเล่นอะไรครับ
กลับบ้านแล้วเหรอ หมดหรือยัง
เลยตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับแนะนำหน่อยครับ
เรา มันจบก็ยังอ่ะ
ยังครับ
เราจะขึ้นบันไดเรากำลังจะขึ้นบันได
โอ้ครับ อ๋อกำลังจะขึ้นบันได ขึ้นไปทำอะไรครับบันได
ไม่ได้ให้แบบ
อันนี้คืออะไรครับลิง ลิงเหรอ เลยระวังนะอย่าให้เขาตกนะ โอเคนะ โอ้โหเลยอยู่ในอยู่ในกระจกนะตอนนี้ โอเค ไปเราไปกันดีกว่าไปไหนกันตอนนี้
เราไปเรากลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอกลับบ้านแล้วไปทำอะไรดีครับ
ไป ไป
ไปทำ
ฮะ
ไปว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
เลยว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
เอาทำไมไม่เป็นอ่ะที่โรงเรียนครูก็สอนอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ที่โรงเรียน
เฮ้ย ที่ที่โรงเรียนครูสอนไหม ไม่สอนเหรอครับ แล้วใส่ชุดว่ายน้ำไปทำไมวันจันทร์ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเค ครับ
ป้าก็บอกว่า
วันนี้เที่ยวสนุกไหมครับ
สนุก
ไหนแนะนำซิว่าเป็นยังไงบ้างสถานีนี้
สนุกมาก
มีอะไรครับข้างใน
มี ของเล่น
มีของเล่นนะครับโอเค แล้วมีทีหยดไหมครับ มีเหรอ แล้วอย่าจับเชือกนี้ได้ไหมครับ
เลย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 ที่เป็นสีแดงๆเหรอ
ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะครับ ไปไหนกลับบ้านแล้วเหรอ
บ้าน
<laughs> โอเควันนี้เลยมากับใครนะครับ
มากับป๊ามากับมามากับเย่มากับนายมากับยายมากับ